Let's go far away together, a journey that we'll always remember. The world
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปสัมผัสเสน่ห์ของเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ดินแดนที่โอบล้อมด้วยขุนเขาและสายหมอกตลอดทั้งปี ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องบรรยากาศสุดแสนโรแมนติก พระอาทิตย์ขึ้นและตกสวยจับใจ อีกทั้งยังมีแลนด์มาร์คสำคัญอย่างวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วที่งดงามอลังการ และไร่ชากาแฟที่น่านั่งชิลชมวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่ว่าคุณจะมาเที่ยวหรือพักผ่อน สูดอากาศบริสุทธิ์หรือเก็บภาพสวยๆกลับไป เขาค้อก็ตอบโจทย์ทุกสไตล์อย่างแน่นอนครับ และวันนี้เราจะพาคุณมาพักกันที่วิลล่าป่าสน
ถอดเสื้อเที่ยวนะครับ เจอกันอีกแล้ว ก็เป็นรายการท่องเที่ยวนะครับที่ใส่ใจในสุขภาพนะครับ แล้วก็รีวิวห้องพักเป็นหลักนะครับ อะไรดีเราก็บอกว่าดี อะไรไม่ดีเราก็ด่า ไม่ใช่ อะไรไม่ดีเราก็มีการติเตือนนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่เขาค้อนะฮะ ก็เรามากันที่ที่พักที่ชื่อว่าวิลล่าป่าสนนะครับผม เขาบอกว่าที่นี่ดีมากและแบบสงบล้อมรอบไปด้วยทิวต้นสนและแบบมีความแบบโรแมนต์สุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันโรแมนต์สิ่งที่เขาล่ำลือกันจริงหรือเปล่านะครับผมสวัสดีครับ เช็คอินครับ ได้ครับ ได้ครับ
Every sorrow, every hurt, and it's only getting worse.
ว้าวบ้านสวยจัง
มาถึงช่วง room tour กันแล้วนะครับ ห้องที่เราพักวันนี้นะครับ ก็คือห้องวิลล่าออนเซ็น ห้องพักของเราวันนี้ก็จะเป็นห้อง สามศูนย์เก้า ครับ ภายในห้องเขาก็จะตกแต่งสไตล์ที่เป็นยุโรป ดูเรียบง่ายสบายๆ เหมาะแก่การพักผ่อนภายในห้องเขาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นชุดชากาแฟจากสตาร์บัค ชุดยูกาตะ slipper ตู้เซฟ หรือแม้แต่มินิบาร์ต่างๆ เราก็สามารถที่จะทานฟรีได้หมดทุกอย่างเลย ห้องน้ำก็จะแยกโซนไว้อย่างชัดเจน เป็นโซน bathroom และโซน shower amenity ต่างๆ ในห้องก็มีไว้ให้ครบครัน ทั้ง hand wash และ body lotion ในห้องน้ำก็จะ take view ได้แบบนี้เลย เป็นห้องน้ำสไตล์ญี่ปุ่น ส่วนห้องอาบน้ำก็จะมีทั้งฝักบัวธรรมดาและฝักบัวแบบ rain shower สิ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ ห้องน้ำที่นี่เป็นห้องน้ำที่มี steam ในตัว บรรยากาศในห้องนอนโล่งสบาย เพดานสูง อากาศถ่ายเท สะอาดตา วิลล่าออนเซ็นห้องนี้ยังมีชั้นลอยและมุมชิคๆไว้นั่งเล่น หรือพักผ่อนตามอัธยาศัยอีกด้วย และนี่ก็คือบริเวณหลังห้องของเรานะครับ ก็จะมีออนเซ็นไว้แช่ส่วนตัวแบบนี้เลย เป็นออนเซ็นระบบน้ำอุ่นตลอดเวลา เราสามารถแช่น้ำผ่อนคลายและมองทิวสนหลังห้องได้แบบสบายตาเลยเชียวล่ะ ได้เวลาแช่ออนเซ็นกันแล้วครับ
steam ในห้องนอนของเราเอง ดูดิ แรมแรม
Morning ครับ เช้านี้อากาศ ยี่สิบ องศากำลังสบายๆ
วันนี้มาหกโลครับ Morning ครับ เช้านี้กำลังไป ทานอาหารเช้ากัน เดี๋ยวรีวิวต่อ ใช้อะไรอะครับ ใช้น้ำมันปะหรือว่า
ใช้เนยครับ
เนย เนยใช่ไหมโอเค เอาไข่กระทะสองฟองนะครับ
ไข่กระทะสองฟอง
ใช่ครับ
ที่หนึ่งนะครับ คุณชายลงจากห้อง
สามศูนย์เก้าครับ
สามศูนย์เก้า
แล้วก็ไข่ออนเซ็นหมดอ่ะ ผมขอไข่ออนเซ็นห้าฟองได้ไหม
ได้ครับ
นะครับ ได้เวลาอาหารมื้อเช้าของเรากันแล้วนะครับผม ก็เช้านี้เราก็จะเน้นอะไรที่เป็นโปรตีนนะครับ อาหารเช้านี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือผัดกะเพราวันนี้ ผมก็สั่งเขาไม่ใส่น้ำมัน นะครับ ไม่ใส่อะไรเลย นะฮะ แล้วก็ มีเป็นไข่ออนเซนก็คือไข่ลวกอันเนี้ย เอามาห้าฟองนะครับ ก็เน้นโปรตีนเหมือนเดิมเพราะว่าเมื่อเช้าเราไปออกกำลังกายมานะครับ แล้วก็จะมีสลัด เน้นผักมีข้าวต้มนิดหน่อย แล้วก็มีไข่กระทะ ไข่กระทะนี่ก็ไม่ได้ใช้น้ำมันอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นใช้ เนยสดนะฮะ แล้วก็มีขนมปังโฮลวีตนิดนึงเพื่อให้แป้งหน่อยนะครับ มีโปรตีนแล้วมีแป้งด้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยชาเขียว อันนี้ชาเขียวคือแบบว่าต้องกินตลอดเลย นะครับ โดยรวมแล้วอาหารเช้าที่เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ใช้วัตถุดิบดีนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งที่สวยงามนะครับ มีการ สั่งเป็น à la carte ได้อีกต่างหากด้วยนะครับผม ถือว่าโอเคเลยดีเลย จะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่า เวลาทุกครั้งที่ผมทำคลิปหรือว่า ไปเที่ยวเนี่ยอาหารที่ผมกินเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มี processed food นะครับผม เพราะว่าการที่เราจะแบบมีกล้ามที่ชัด lean lean นะครับ อาหารเนี่ยสำคัญมาก ก็คือโดยส่วนใหญ่ผมจะเน้นโปรตีนเนาะเนาะ processed food พวกไส้กรอกแฮมเนี่ยไม่ไม่ได้กินไม่ได้กินมานานแล้วนะครับ ก็จะมีแป้งบ้างเพราะว่าเราต้องใช้แป้งเนาะในการที่จะสร้างกล้ามใช่ไหมครับ แล้วก็วันนี้ค่อนข้างจะจะกินเยอะนิดนึงเพราะเมื่อเช้าไปวิ่งมาต้องหกโลวิ่งแบบ วิ่งขึ้นลงเขาอะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ฝากบอกถึงสาวๆหนุ่มๆหลายคนนะครับที่ต้องการที่จะแบบว่าเขาเรียกว่าลีนเนาะสร้างกล้ามอย่างเงี้ยอาหารเนี่ยสำคัญ เลยนะครับถ้าเกิดเราเราไม่ควบคุมอาหารเนี่ยเรากินแบบตามใจเงี้ยมันก็ เหมือนแบบว่ามัน output กับ input มันมัน balance กันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีการควบคุมอาหารที่ดีนะครับผม มันก็จะแบบว่า กินอาหารที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อไงครับมันก็จะช่วยทำให้ body เราแบบ lean ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ให้เติมพวกไขมันหรือพวกน้ำตาลเข้าไปมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผม และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณบอลนะครับสวัสดีครับคุณบอลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณมากเลยนะครับรบกวนคุณบอลช่วยเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับของรีสอร์ทแห่งนี้ให้ทาง พวกเราฟังนิดนึงครับผม
อ๋อในตัวของวิลล่าป่าสนนะครับผมเราก็จะอยู่ในพื้นที่ของป่าสนที่ปกคลุมไปด้วยป่าสนทั้งหมด เจ็ดสิบ ไร่นะครับผมตัวนี้เป็นต้นสนที่ปลูกเองนะครับผมปลูกมาประมาณ
อืม
สี่สิบ ปีแล้วนะครับผมตัวนี้ก็หลายหมื่นหลายพันต้นอยู่นะครับผม
อ๋องั้นที่คนทั่วไปที่เขาเห็นเนี่ยก็คือมันไม่ได้ขึ้นเองตามธรรมชาติ
ใช่ถ้าเกิดอยู่ด้านล่างหรืออยู่โซนวัดผาซ่อนแก้วครับก็จะมองมาก็จะเห็นเป็นทิวป่าโซนที่ใหญ่ๆที่ปกคลุมใหญ่ๆเขาทั้งลูกเลยนะครับผมตัวนี้ในส่วนของโรงแรมนะครับผมก็เปิดได้ประมาณ
โอเคครับผม
ห้าถึงหก ปีนะครับผมเปิดในช่วงของ โควิดพอดี
อ๋อ
ที่มาพลิกมาพลิกจริงๆจะพลิกตอนโควิดครับผม
<laughs> เหรอครับ คอนเซ็ปต์ของโรงแรมเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับผมที่เห็นด้านหลังเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นบ้านทรง A-frame นะครับผมที่ดูข้างนอกอาจจะเป็นแบบสไตล์ฝรั่งหน่อยหรือสไตล์แบบเมืองหนาวแต่ข้างหลังจะเป็นแบบออนเซ็นส่วนตัวในห้องพักครับผม
อ่า
feel แบบได้หลายบรรยากาศคือครบจบที่เดียวคือที่วิลล่าป่าสนครับผม
อ๋อ ครับ ที่นี่มีห้องพักกี่ประเภทครับ
ถ้าเกิดในห้องพักก็จะมีหลาย room type ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวของอ่าวิลล่าออนเซ็นแล้วก็เป็น
ครับ
The Cube Pool Villa ที่เป็นบ้านเป็นหลังแล้วก็จะเป็น The Cube ธรรมดา
อ๋อครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็เห็นว่ามีตัวตัวปราสาทอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมในส่วนของปราสาทก็จะมีทั้งหมดสาม type room ครับผมจะมีห้องเป็นห้อง superior room ครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของห้อง Roman bath and jacuzzi แล้วก็จะเป็นห้อง family room ที่อยู่ในชั้นสองและชั้นสามของ
อ๋อ
ในโซนของปราสาทหลายๆท่านที่เห็นก็อาจจะคิดว่าเป็นคาเฟ่แต่ไม่ใช่นะครับผม
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าผมเดินเข้ามาแล้วก็แบบว่าเออแบบว่ามันมันมีเหมือนเป็นปราสาทและมีอ่างน้ำอ่ะอันนี้เป็นแบบวิวดีมากเลยนะครับและเห็นมีอีกที่หนึ่ง ที่เข้ามาแล้วเห็นแวบๆอันนี้ผมก็ชอบมากเลยเหมือนเป็นรถบ้านไหมฮะตรงเนี้ยครับ
อ่าใช่ครับผมตัวของรถบ้านก็จะมีทั้งหมดสอง type มีสาม type room ครับผมรถบ้านจะมีในส่วนของอ่าคาราวาน deluxe เป็นรถบ้านแบบมีอ่างแต่เป็นอ่างแช่หลังบ้าน
ครับผม
แต่ถ้าเกิดในส่วนของวิลล่าคาราวานนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น
อ๋อฮะ
area พื้นที่บ้านจะประมาณ เก้าสิบ ตารางเมตรครับผมตัวนี้ก็จะมีอ่างให้แช่หน้าบ้านนะครับผมพื้นที่ area ห้องจะเยอะกว่า แล้วก็ติดวิวของลากูนที่เป็นสระน้ำใจกลาง
อ๋อโอเค
ป่าสนนะครับผม
ครับผมลูกค้าที่เข้าพักก็คือสามารถพักได้แต่สองท่าน
ใช่ครับผม
แล้วเป็น Family ได้ไหมครับ
อ่า family สูงสุดอยู่ที่หกถึงสิบท่านครับผม
ก็คือในส่วนของห้องพักที่นี่คือแบบดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมคือแบบมันว้าวมากคือคือคือแบบว่าเขาเรียกคอนเซปต์ของเขาคือแบบเน้นอิงธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับผม
กับในส่วนของที่พักในตัวของตัวของ property เนี่ยก็คือแบบมันสอดคล้องกันไปอีกอย่างหนึ่งที่นี่มี activity ให้ทำหลายอย่างมากเลยใช่ไหมฮะ
อ่าถ้าเกิดเป็น activity ตอนนี้ก็ยังมีเครื่องเล่นที่เปิดให้บริการอยู่แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงที่
ครับ
peak season จริงๆ ของเราก็จะมีงาน Snow Fest Phase สามครับผม ตัวนี้เพิ่งจัดมาแล้วครับผมเป็นปีที่
อ๋อ
สอง ปีที่ผ่านมาจะเป็นระหว่างช่วงพฤศจิกายนครับผมถึงช่วงเดือนมกราคมของทุกปีเพราะจัดมา สอง ปีแล้วครับผม
ก็คือลูกค้าข้างนอกสามารถจะมาใช้บริการได้โดยมีค่าใช้จ่ายในการซื้อตั๋วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมและเนี่ยนะครับก็เป็น
ใช่ครับผม ใช่ครับ
scope คร่าวๆของทางวิลล่าป่าสนนะครับผมครับต้องขอบคุณคุณบอลนะครับที่ให้เกียรติมาอธิบายแนะนำความเป็นมาของทางรีสอร์ทให้ทางเรานะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับและเราก็มาถึงช่วง
ขอบคุณครับ
Hotel Rating นะครับการให้คะแนนของที่พักในวันนี้นะครับที่วิลล่าป่าสนนะครับผมก็อันแรกเลยนะครับก็คือในส่วนของ property location นะครับ location ของเขานะครับก็คือถือว่าดีโอเคก็คือตามคอนเซปต์คอนเซปต์ก็คือวิลล่าป่าสนใช่ไหมครับก็คือมันตั้งอยู่ในป่าสนใช่ไหมครับก็คือที่พักแห่งนี้นะครับก็อยู่ในป่าสนเขาเรียกว่า surrounded ล้อมรอบไปด้วยป่าสนอย่างชัดเจนบรรยากาศดีอากาศสะอาดแล้วก็เป็นรีสอร์ทเดียวที่ตั้งอยู่ตรงนี้ไม่มีผู้คนพลุกพล่านนะครับคือสงบร่มเย็นมากนะครับในส่วนของ property location เนี่ยแล้วก็อยู่ใกล้กับวัดผาซ่อนแก้วด้วยนะครับซึ่งการเดินทางมาถนนหนทางก็สะดวกรถเล็กรถเตี้ยมาได้อันนี้นะครับเอาไปห้าเต็มห้าไปเลยนะครับผมลำดับที่สองในส่วนของ accommodation นะครับในส่วนของห้องพักโอเคห้องพักเขาเนี่ยก็คืออย่างที่บอกคือมันล้อตามของที่พักเนาะก็คือแนวทิวป่าสนใช่ไหมครับก็คือที่พักเขาแบบทำมาสอดคล้องกับคอนเซปต์ได้ดีมากนะครับแล้วก็การตกแต่งของห้องพักเนี่ยสวยหรูหราแล้วก็มีความเป็นเหมือนกลิ่นอายของเมืองนอกที่แบบเราไปอยู่เมืองนอกแล้วแบบมันมีการแบบก่อผิงเตาไฟอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ความสะอาดนี่ให้ไปเลยเต็มที่ดีมากนะครับ amenity ต่างๆในห้องมีครบครันนะครับผมที่นี่แอร์เย็นนะครับผมที่นอนเขาบอกนุ่มมากนอนแบบเหมือนจมเข้าไปในปุยเมฆเลยนะครับทีวีดีนะครับผมแล้วก็ของใช้มีชา มีกาแฟมีพวกมินิบาร์พวกนี้ก็คือก็คือทานฟรีหมดนะครับแล้วก็ห้องน้ำก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับก็คือไม่ต้องมีสายชำระก็คือสามารถกดปุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เยี่ยม นะครับมาในส่วนในของอ่าในตัวของห้องน้ำเองน้ำที่นี่แรงมากคือแบบอาบแบบสะใจทั้ง rain shower แล้วก็ shower ธรรมดานะครับและที่จึ้งไปกว่านั้นก็คือ มี steam ส่วนตัว steam ในห้องน้ำเลยก็คือเราเปิด steam ได้แล้วก็เราก็สามารถ steam ได้นะครับคืออันนี้ดีมากนะจากมันเป็นวิลล่าเป็นหลังๆเนาะก็คือมันเงียบก็คือมันไม่มีการไม่มีเสียงดังจากห้องข้างๆอยู่แล้วเพราะมันค่อนข้างจะห่างกันนะครับคืออันเนี้ยดีมากแล้วก็อันนี้เป็นวิลล่าออนเซ็นก็คือมีออนเซ็นออนเซ็นก็เป็นระบบน้ำร้อนนะครับผม คืออันเนี้ยในส่วนของตัว accom เนี่ยผมก็ให้ห้าเต็มห้าอีกเช่นกันนะครับดีมากๆเลยขอบอกเลย แล้วก็ลำดับที่สามคือ service โอเคเรื่อง service เนี่ย ก็โอเคพนักงานมีการให้บริการดีนะครับมีการอธิบายทุกอย่างอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนสวนหรือคนทั่วคนพนักงานรปภหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีการแบบทักทายกล่าวสวัสดีมีการต้อนรับนะครับแล้วก็มีการให้ข้อมูลนะครับแล้วก็ อธิบายรายละเอียดนะครับได้อย่างชัดเจนในส่วนของ service เนี่ยผมก็ให้สี่นะครับผมเพราะว่าถือว่ามันมันน่าจะดีได้กว่านี้อีกนะครับลำดับที่สี่นะครับก็ในเรื่องของ Facility นะครับ Facility ของโรงแรมเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของพวกกิจกรรมเครื่องเล่นด้วยเขาจะมี Snow Face นะครับผมอันนี้ก็คือนอกจากแขกผู้ที่พักได้เข้าได้ใช้บริการฟรีแล้วเนี่ยก็คนข้างนอกสามารถมาใช้บริการได้แต่ว่ามีการคิดค่าใช้จ่ายนะครับ Facility เขาก็ก็ถือว่าโอเคเนื่องจากว่าคอนเซปต์เขาเนี่ยก็คือ เหมือนแบบเข้าห้องแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะนักกิจกรรม outdoor ข้างนอกต่างๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากมายก็จะมีแค่ลานกิจกรรมที่เล่นที่ที่บอกนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขามีให้ก็คือที่นี่พอเรามาเข้าพักที่นี่นะครับเราก็จะได้ กาแฟ Starbucks เป็นอ่าไม่ใช่กาแฟดิเป็นเครื่องดื่มของ Starbucks ฟรีคนละหนึ่งแก้วนะครับก็คือที่นี่เขาเป็น partner กันกับอ่า Starbucks นะครับผมก็คือเราสามารถไป เข้าไปใช้บริการได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับคนละหนึ่งแก้วเท่านั้นนะครับในเรื่องของตัว Facility เองเนี่ยก็ผมก็ให้ประมาณสัก สี่แล้วกันด้วยในส่วนของตัวของโรงแรมนี่แหละมันเลยต้องทำให้มันเป็นแบบนี้นะครับมันอาจจะยังไม่ได้มีอะไรครบมากมายก็คือเน้นมาพักผ่อนมา relax มา อ่า หย่อนใจอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคโอเคลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ breakfast อาหารเช้าอาหารเช้าที่ถือว่าโอเคนะครับผมใช้วัตถุดิบดีนะครับมีทุก station พร้อมไม่ว่าจะเป็น station ไข่นะครับผมไข่เจียวไข่ดาวไข่กระทะหรือไข่ต้มไข่ออนเซ็นอันนี้มีให้ครบนะครับสลัดก็โอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของเมนูต่างๆเราสามารถเป็น à la carte สั่งได้นะครับอันนี้ถือว่าโอเคในของอาหารเช้าเนี่ยก็ ค่อนข้างสะอาดนะครับแล้วก็มีการบริการมีอะไรที่ชัดเจนนะครับผมก็มีความสะอาดมีวิวทิวทัศน์ที่ดีนั่งทานอาหารไปมองวิวทิวภูเขาไปนะครับอันนี้ถือว่าโอเคเลยตอบโจทย์ของลูกค้าที่แบบมาทั้งเป็นคู่รักหรืออาจจะเป็นทั้ง ในส่วนของ Family เองนะครับก็ในส่วนของอาหารเช้าเนี่ยก็ผมให้ไป สี่จุดห้า นะครับ สรุปนะครับของวิลล่าป่าสนที่เขาค้อนะเหมาะกับ คู่ฮันนีมูนเนี่ยผมว่าเหมาะมากเลยเพราะแบบ vibe มันดีมากเลยมันเป็นส่วนตัวครับแล้วก็แบบมาแช่ออนเซ็นกันคุณสามารถกระหนุงกระหนิงกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบดีอ่ะดีเลยมันเงียบเนี่ยผมนั่งเนี่ยไม่ได้ยินเสียงอะไรมีแต่แบบเสียง ธรรมชาติเสียงนกเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับคืออันนี้ดีแล้วก็มาเป็น family ก็โอเคเขาก็ตอบโจทย์มาเหมือนกันนะครับผมแล้วสำหรับใครที่แบบ ชอบความไม่วุ่นวายอ่ะชอบความเป็นส่วนตัวชอบอะไรที่แบบว่า สงบ ไม่ยุ่งกับใครเงี้ยที่นี่ตอบโจทย์แต่ถ้าเกิดใครที่แบบชอบพวกความเฮฮาหรือแบบ เข้าความครื้นเครงอย่างเงี้ยที่นี่อาจจะไม่ไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่ามันก็จะเป็นคนละธีมคนละแนวนะครับแต่สำหรับตัวผมเองอ่ะผมว่าที่นี่ดีนะครับเพราะว่าเขาใช้เขาเรียกไงวัสดุนะครับอ่าพวก วัสดุก่อสร้างอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมเครื่องมือเครื่องใช้อะไรเงี้ยเขาใช้วัสดุเกรด A ของดีทั้งนั้นเลยนะครับผมคือเหมือนแบบว่าเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยก็ค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ดีเลยอะครับผมก็คือ โอเคเลยครับแนะนำครับถ้าคิดไม่ออกว่าจะพักไหนคิดถึงวิลล่าป่าสนเขาค้อครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ และพบกันใหม่ อี พี หน้ากับถอดเสื้อเที่ยว